สวัสดีค่ะ พี่หนึ่งเองนะคะ พี่หนึ่งอีกแล้วเนาะพี่หนึ่งก็รับจดทะเบียนสมรสไทยพม่า และพม่าต่างชาติเนาะแล้วก็คนจีนเนาะรวมถึงพี่หนึ่งก็รับดำเนินการทำใบรับรองโสดทุกสัญชาตินะคะ ไม่ว่าน้องๆคนไหนสนใจอยากจดทะเบียนสมรสอยากทำใบรับรองโสดอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถติดต่อพี่หนึ่ง มาเนาะได้เนาะ วิธีติดต่อพี่หนึ่งก็ สอบถามที่กดลิงก์ใต้โปรไฟล์เนาะสอบถามพี่หนึ่งเข้ามาได้เนาะไม่ยากเนาะจิ้มลิงก์ได้เลยเนาะ พี่หนึ่งก็ยินดีให้บริการและยินดีให้คำปรึกษาเนาะทุกคนพี่หนึ่งไม่หยิ่งเนาะพี่หนึ่งไม่กักข้อมูลนะคะพี่หนึ่งบอกทั้งหมดเนาะน้องๆคนไหนสนใจอยากจดทะเบียนสมรสอยากทำใบรับรองโสดอะไรเงี้ยก็สอบถามพี่หนึ่งเข้ามาได้เนาะอืมคลิปนี้พี่หนึ่งก็ฝากถึงน้องๆหลายๆท่านเนาะพี่หนึ่งก็มีข่าวดีมาฝากถึงน้องๆหลายๆท่านที่ใช้บัตรสิบปีบัตรหัวศูนย์บัตรพื้นที่สูงอะไรเงี้ยอยากจดทะเบียนสมรสอ่า อ่าสามารถจดได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็พี่หนึ่งตอบได้คำเดียวนะบัตรนี้เป็นต้นไปจดได้แล้วค่ะพี่หนึ่งรับดำเนินการอยู่นะคะสำหรับคนที่ใช้บัตรพื้นที่สูงบัตรหัวศูนย์บัตรอ่า อ่าบัตรสิบปีอะไรเงี้ยเนาะตอนนี้พี่หนึ่งรับดำเนินการจดทะเบียนสมรสอยู่นะคะน้องๆคนไหนสนใจก็สามารถติดต่อพี่หนึ่งเข้ามาได้นะคะคือก่อนหน้านี้พี่หนึ่งยังไม่รับเพราะว่าพี่หนึ่งยังไม่มีทีมงานเนาะตอนนี้พี่หนึ่งก็ได้ทีมงานแล้วเรียบร้อยเนาะแล้วก็เป็นทีมงานที่เป็นมืออาชีพมากๆเนาะ แล้วก็ไว้ใจเนาะ ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ได้นะคะพี่หนึ่งก็อ่าคือเพิ่งได้ทีมงานที่แบบอ่าแบบมืออาชีพมากๆเนาะเพราะว่าพี่หนึ่งทำเกี่ยวกับทางด้านนี้เนาะพี่หนึ่งต้องหาคนที่ไว้ใจได้และก็ เป็นมืออาชีพมากๆรู้จักรับผิดชอบหน้าที่เนาะ นะตอนนี้พี่หนึ่งก็ได้แล้วเรียบร้อยแล้วก็พี่หนึ่งก็รับจดทะเบียนสมรสสำหรับคนที่ใช้บัตรหัวศูนย์บัตรพื้นที่สูงและก็บัตรสิบปีเนาะที่เขามีแฟนคนไทยสามารถจดทะเบียนสมรสได้แล้วนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมกับพี่หนึ่งได้นะคะใต้ลิงก์โปรไฟล์ TikTok นะคะสามารถจิ้มลิงก์ได้เลยค่ะเนาะก็เป็นข่าวดีสำหรับในวันนี้เนาะวันที่สิบเก้าเนาะเดือนห้า หกหกนั่นเองเนาะ ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับน้องๆที่ใช้บัตรสิบปีบัตรหัวศูนย์บัตรพื้นที่สูงพวกนี้นะสามารถจดกับพี่หนึ่งได้แล้วนะคะตอนนี้ ใช้เวลาดำเนินการก็ไม่นานเท่าไหร่เนาะก็สอบถามเข้ามาได้นะคะเอาเป็นว่าพี่หนึ่งมาแจ้งรายละเอียดคร่าวๆประมาณนี้ก่อนเนาะพี่หนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณ